มาดูขั้นตอนการ ทำคอนโซลครับ วันนี้พามาดูวิธีทำนะครับ คอนโซลเก่าคือ มันลอกแล้วครับ อันนี้ก็ เราจะลอกออกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับช่างโป๊เสร็จแล้ว โป๊เสร็จแล้วก็ ขัดให้มันเข้ารูปครับขัดให้มันเข้ารูป นี่ครับเตารีด นี่ช่างกำลังเจียแต่งอยู่ครับ อ่าใครอยากทำดูเป็นแนวทางได้ครับ ไม่ใช่ หุ้มทับของเดิมครับยังไงก็เอาไม่อยู่ครับ ไม่ทันได้ออกจากร้านเลยนะครับ ทองหมด อ่านี่ ดูเลยครับดูชัดๆ บางคนบอกว่าไม่ถ่ายให้ดูตอนทำเลย อ่านี่ผมให้ดูเลยครับ ลอกออกให้หมดนะครับโป๊ใหม่เลย ให้ดูชัดๆไม่มีกั๊กครับ ช่างกำลังแต่งอยู่นะครับ เสียงหินเจียจะดังไปหน่อย อย่างนี้หุ้มอยู่แน่นอนครับใช้งานยาวๆ อันนี้เป็นของ Camry ครับ อ่ามาดูของ อุนไดครับอุนไดรุ่นนี้ก็แตกเยอะเหมือนกัน อันนี้ช่างแต่งเสร็จไปบางส่วนแล้ว เหลือเก็บงาน ครับ ทำไม่ได้ก็ส่งมาแหลมฉบังการเบาะครับ อันนี้ก็ลูกค้าไปทำที่ไหนมาไม่รู้ช่างยอมแพ้ ส่งกลับคืนให้เจ้าของ เสียเวลาไปสองอาทิตย์กว่า ผมไม่รู้นะครับส่งที่ไหนมาไม่รู้ เอามาให้ผมทำให้ อืม ใช้เวลาจริงๆครับไม่ได้ทำง่ายๆ ถ้าลูกค้ามีเวลาก็เอามาให้ทำครับไม่มีเวลาก็ไม่ต้องเอามา ทำแล้วต้องทำให้ดีครับทำไม่ดีผมไม่รับทำ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ หุ้มนะครับตอนหุ้ม ตอนนี้ให้ช่างเขาแต่งไปก่อนนะครับ ขั้นตอนในการทำคอนโซลรถยนต์ครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะเสร็จแล้วก็มาขัดครับขัดขัดขัด ขัดให้เข้ารูปเข้ารอย ขัดให้ ได้สเปคเดิมครับ อันนี้คอนโซล Camry ครับ
สามเราหกเป็น ปฏิปทาธรรม มีลูกไหนที่วันนี้ ผู้ฮัจเจ้าสิบอยู่ ตัวผมไม่ติด
สวัสดีครับ
ไม่เคยได้ฟังคนพูดอย่างนั้นคนก็เคยบอก
พามาชมตอน หุ้มเสร็จแล้วนะครับคอนโซล
ว่าการท่องเที่ยวไปในโลก
หน้า
จะทำให้ได้รู้เรื่อง
รถ Camry ครับ
อันเป็นความรู้
ปกติเคยหุ้มแต่สีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็คันแรกสีดำ
พ่อ
ภายในสีดำด้วยคันนี้
การก็ให้พ่อฟัง พ่อจ๋าเนื่องจากฉันเป็นลูก
อย่างอื่นก็ สภาพดูดีหมดนะครับ
ความอดทน
แต่ตอนนี้ก็หุ้มเสร็จแล้วนะครับคอนโซล
เหล่านี้ก็จะให้เกียรติแก่ท่าน
ดูเอานะครับผลงานที่หุ้มเสร็จแล้วนะครับ
ท่านบัณฑิตได้ฟังลูกชายพูดอย่างนั้นก็ยิ่ง
สวยๆเนียนๆไปเลยนะครับ
เฮ้ย
อันนี้ดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ
หวังนะนะพวกชาวบ้านก็จะไม่ให้เกียรติแก่ลูกโง่ๆของบัณฑิต
ดูฝั่งซ้าย
ชาวโลกจะเย้ยหยันคนที่โง่ของเขาจงรู้ตัวของเจ้าไว้บ้างแล้วก็พักอยู่บ้านนี่แหละเจ้ามันไม่เหมาะ
ก็
งานอะไร
มีสองรายการนะครับ หุ้มเบาะคู่หน้า
พ่อเข้าใจลูกผิดแล้ว ความจริงลูกมีความสามารถ
หุ้มเบาะคู่หน้ากับ
หาเงินแล้วก็มีความกล้าหาญที่จะผจญภัย
คอนโซลนะครับคันนี้
ว่าลูกสามารถจะนำทรัพย์และชื่อเสียงมาให้พ่อ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูฝั่งซ้ายนะครับ
ลูกอยู่กับบ้านก็ไม่เอาอะลูกจะต้องออกไปผจญกับโลกภายนอก
โอ้ ฝั่งขวา
แต่โดยที่ไม่ยอมรับคำแนะนำตักเตือนอะไรจากพ่อพันธุก็ออกจากบ้านไป
อ้อมไปเลยครับอ้อมไปเลย
เขาไม่มีอะไรติดมือไปเลยออกไปมือเปล่าๆเพื่อหาคู่เสียง
อ่านี่ฝั่งขวานะครับ
พันธุก็เดินทางไปถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งแล้วก็เห็นเรือลำหนึ่งก็เลยลงไปพร้อมด้วยผู้โดยสารคนอื่นๆเมื่อเรือไปถึงกลางแม่น้ำคนเรือก็เริ่มเก็บค่าโดยสาร
ดูผลงานเนียนๆนะครับ ไปที่อื่นไม่จบนะครับ
ทุกๆคนในเรือลำนั้นต่างก็จ่ายค่าโดยสาร
ที่นี่จบแน่นอนนะครับ
แต่ยกเว้นพันธุคนเดียวเขาพูดกับคนเรือบอกว่า
หนังอย่างดีใช้งานยาวๆ
นี่ฉันจะเดินทางไปหาเงินนะถ้าฉันกลับมาฉันจะจ่ายค่าโดยสารให้ฉันไม่ใช่ขอทานที่มาโกงเจ้าหรอกนะเฮ้ยใครลงเรือนี่ก็ต้องจ่ายเงินนะ
ให้ลูกค้าดูชัดๆไปเลยนะครับ ที่บอกว่าถูกกว่าที่นี่นะครับ
เออ ไม่มีใครก็ติดค่าโดยสารไปหรอกถ้าไม่มีเงินท่านก็ไม่ควรจะลงเรือหรอกนะ
ลูกค้าเคยไปแล้วนะครับ ผลสุดท้ายเอากลับมาแก้ครับ อันนี้ผมไม่อยากพูดว่าที่ไหนรับทำนะครับ
พันธุก็รู้สึกโกรธมากที่ได้ยินคนเรือพูดอย่างนั้นนะนี่แกมาสอนฉันเหรอ
ทำแล้วต้องจบครับทำแล้วไม่จบให้ลูกค้าเสียตังค์หลายรอบ
ฉันควรจะทำยังไงกับแกดีวะเจ้าโง่แกไม่รู้หรือว่าฉันเป็นใคร
อย่าไปรับทำนะครับ
ถ้าแกพูดอีกคำเดียวฉันจะโยนแกลงน้ำไม่รู้สำนึกใช่ไหม
ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ
พันธุไม่ได้พูดแต่ปากทำท่าจะเข้าทุบตีคนเรืออีกด้วย
อันนี้ก็
คนโดยสารคนอื่นเห็นท่าจะไม่ดีก็เข้าไปห้ามปราม
จบแน่นอนนะครับ สวย
คนเรือก็จำใจต้องเงียบเพราะไม่รู้จะจัดการยังไง
นี่นะฮะ
หันไปคว้าแจวแล้วก็แจวต่อ
Camry ปีศูนย์เก้า
ขณะที่เรือนั้นไปใกล้ฝั่งเรือก็ไปเกยตื้นครับคนเรือก็ร้องบอกผู้โดยสารว่าเรือติด
สนใจสอบถามมาได้ครับร้านแหลมฉบังการเบาะ
ขอให้ช่วยกันลงเข็นพันธุได้ยินอย่างนั้นเขาก็เกรงตามแล้วก็ร้องบอกอย่าเดือดร้อนไปเลยไม่ต้องลงไปหรอกฉันคนเดียวเขาเข็นเรือไหวฉันแข็งแรงพอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่อง YouTube ครับ
พูดแล้วพันธุก็กระโดดลงไปในน้ำซึ่งเป็นที่ตื้น
ขอบคุณครับ